สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการปากท้องต้องรู้ค่ะ
ปากท้องต้องรู้ครับผม
อยู่กับเราสองคนนะคะ เช่นเดิม เช่นเคยค่ะ ดิฉันแนสที่คำพรอยู่กำเนิดค่ะ
ผมต่อยภัคพงศ์อุดมกัลยารักษ์นะครับกับรายการที่ดูและรวยต้องต่อยกับแนทครับครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเช้านี้ไปเริ่มกันเลยดีกว่าที่จังหวัดมหาสารคามครับจะพาไปคาเฟ่เบ้เบ้นี่เลยนะฮะคาเฟ่แพะครับคุณผู้ชมครับผมที่นี่ครับพื้นที่กว่าสามสิบไร่นะครับที่บ้านหัวเข่าแตกครับตำบลหนองเรืออำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับเมื่อก่อนเป็นฟาร์มแพะครับคุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนพื้นที่เป็นคาเฟ่แพะครบวงจรแล้วชื่อร้านของเขาคือ Cafestockholm ครับเพื่อเป็นจุดนัดพบของทั้งเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแนว country farm ด้วยนะครับซึ่งคุณผู้ชมจะได้ทั้งเที่ยวชิมกาแฟนะครับชิมนมแพะด้วยเนี่ยนะครับผมแล้วก็เมนูเด็ดนะครับจากเนื้อแพะรวมถึงเรียนรู้การเลี้ยงแพะแล้วก็สามารถไปต่อยอดสร้างอาชีพใหม่ในช่วงโควิดกันได้เพราะว่าเราเคยนำเสนอเรื่องของการเลี้ยงแพะและต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าแพะเนี่ยมีตลาดรองรับนะครับโดยเฉพาะประเทศในฝั่งทางผู้ที่นับถืออิสลามนะฮะท่านที่เป็นมุสลิมเนี่ยจะรับความนิยมค่อนข้างมากด้วยนะครับ
เจ้าของร้านนี้นะคะ Cafestockholm คุณยงยุทธแดนพันธ์ค่ะ บอกเมื่อก่อนขายอาหารสัตว์นะคะเป็นร้านขายอาหารสัตว์เลยแหละ อยู่ในตัวอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ระหว่างที่ลงพื้นที่ขายอาหารสัตว์ ก็สังเกตว่าเอ๊ะเกษตรกรเนี่ยเขาเลี้ยงแพะกันเนาะแต่เขาไม่มีที่ขายประกอบกับบางคนเนี่ยใช้พันธุ์ไม่ดี สุดท้ายพอเลี้ยงออกมาขายไม่ได้ราคา เลยเริ่มศึกษาการเลี้ยงแพะของต่างประเทศ และนำเข้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แพะคุณภาพดี เอามาผลิตน้ำเชื้อ จนกลายเป็นศูนย์ผลิตน้ำเชื้อมาตรฐาน ได้รับการรับรองนะคะ โดยกรมปศุสัตว์เป็นแห่งแรกของจังหวัดมหาสารคามเลยค่ะ
ปัจจุบันนะครับมีเกษตรกรเข้ามาซื้อน้ำเชื้อแพะพร้อมทั้งเรียนรู้การเลี้ยงแพะครบวงจรอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งให้ความรู้ตั้งแต่เริ่มต้นเลี้ยงไปจนถึงขั้นตอนการขายนะครับส่วนแพะที่เลี้ยงไว้ก็นำมาแปรรูปเป็นของกินและของใช้ครับผู้ชมหลายท่านอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วในเรื่องของเนื้อแพะนะครับหรือว่าจะเป็นเนื้อแพะสดพร้อมปรุงนมแพะกาแฟนมแพะขนมจากนมแพะและสบู่นมแพะด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังจัดพื้นที่ให้ถ่ายรูปนะครับซึ่งที่สำคัญบางคนบอกแหมมาแล้วมาครั้งเดียวกูจะเบื่อเขาก็เปลี่ยนไปครับคุณผู้ชมตามฤดูกาลแล้วก็โอกาสสำคัญต่างๆด้วยนะครับนมแพะจริงๆก็เหมาะด้วยเหมือนกันนะสำหรับใครที่อยากจะทานนมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับอ้าวลองสั่งอาหารหรือว่าลองสั่งเครื่องดื่มลองสั่งนมของเขาได้นะครับรวมถึงว่าใครอยากจะไปเยือนที่นี่นะครับไปรับความรู้บรรยากาศสวยๆแบบนี้ด้วยนะครับได้เลยนะครับผมที่ Cafestockholm ครับอยู่ที่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับบางคนบอกเอ๊ะมีแต่พวกนมแพะอย่างเดียวหรือเปล่าจริงๆเขาไม่นะคุณผู้ชมเครื่องดื่มเขาก็หลากหลายด้วยนะครับอาหารก็หลากหลายด้วยก็นำมาฝากกันนะครับ